สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะ มื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางให้พี่น้อง FC ได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้า นิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 7 เดือน 12 เนาะ แต่ก่อนอื่นเฮามาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้า ผลวันที่ 6 นิเคเช้า ผลที่ออก 681 กับ 71 เนาะ 1 ก็มาในตารางวันเนาะจ้า ส่วนตัวเจาะวิ่งรูดเฮาก็บ่มีเนาะจ้า ก็หลุดไปเนาะ 76 76 ก็บ่มีเนาะจ้า ก็หลุดไปเนาะจ้า นิเคบ่าย 737 เนาะ 3 ก็มาในตารางวัน ส่วนตัววิ่งรูด ตัวเจาะเฮาก็บ่มีเนาะจ้ะ มีแต่ 47 เนาะจ้ะ ก็หลุดไปเนาะ ส่วน 20 เนาะจ้ะ 20 เข้าในตารางวันเนาะจ้ะ 20 ก็ยินดีกับพี่น้องเนาะจ้ะ ที่ยังตามอยู่ในตารางวันเนาะ บางที่บางท่านเพิ่นก็จับอยู่ในตารางวันเนาะจ้ะเนาะ รอบนี้ก็เข้าในตารางวัน ส่วนตัวเจาะวิ่งรูดเฮาก็หลุดไปเนาะจ้า กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้า ลุ้นต่อตามต่อจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ แนวทางกะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ส่วนตัวเด่นวันที่ 7 เด่น 3 2 วิ่งรูด เลขกำลังวันมี 5 มี 7 มี 6 มี 8 เนาะ จับสองตัวสามตัวใดเนาะจ้ะ ในรอบวันที่ 6 กะแตกไป 20 เนาะจ้ะ ในรอบบ่ายเนาะ รอบนี้ก็บ่แน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ลองวิเคราะห์พิจารณาอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 30 32 38 39 21 24 26 28 เน้นไปกลับด้วยนะจ๊ะ สองตัว ตัวเน้น ตัวเน้น 32 39 24 26 มักชอบจดได้แคปได้เลยจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้เนาะ ก็เอาในตารางวันหรือตัวเด่นไปจับใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้เนาะจ้า สำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็แอดก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆเนาะ ขอให้มาตรงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็แนวทางมีเข้ามีหลุดวิเคราะห์เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ร่ำๆรวยๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ